ค่ะทุกคนเราก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม bubbletea นะคะ รอสักครู่เด้อ เขาบอกให้ทำอย่างนี้ทุกคนช่วยด้วยเราจะทำได้ไหมอ่ะ มันต้องใส่อันไหนก่อนอ่ะ อันนี้แล้วกัน แค่นี้แล้วก็ใส่ไข่มุกขาวได้ไหม <laughs> ใส่น้ำใส่น้ำ เก็บเหรียญ ได้ไหมอ่ะ อ๋อเฟลอีก ไข่มุกเยอะเกินไป โอเค ไม่ skip อะ retry อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ใหม่ละโฆษณา โอเค ลองใส่ไข่มุกขาวไปก่อน ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใครเล่นมาถึงด่านนี้เหมือนหนูก็ ตังก็ตัง ได้ไหมอ่ะ โอเค เอ็นลบ ก็ถือว่าโชคดีนะ Do you like the game? Please let us ไว้ที่หลังแล้วกัน สคูลสคูลสคูล พาสตี้กดเฮาส์ แป๊บหนึ่งนะ ต่อไปก็โอเย่แล้วทุกคน ใส่ไข่มุกประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ น่าจะได้เนาะ ใส่ด้านนี้ลงไปแค่นี้พอ แล้วก็ใส่สีแดงลงไปอีกเยอะๆเลยเขย่าเขย่า อาจจะได้นะ better หรือว่า best หรืออะไรหนูก็ไม่รู้นะ next ต่อไปน้ำสีชมพูก็ใส่มันไปเลย แต่คิดว่าน่าจะใส่แค่นี้นะ ลองดู มันเป็นสีม่วงอ่ะ น้อยเกินไปมันต้องเหลืออีก แล้วมันก็สีฟ้าก็เกินด้วยนะ โอ้ยง่ายเงี้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันอาจจะออกแล้วเข้าใหม่ได้ดูก่อน นะจริงด้วย เขาบอกว่าสีแดงเยอะ สีฟ้าน้อย แค่นี้พอนะเอาคุณลองดู ใช่จริงด้วย Amazing ละเด้อ Start level เลยแล้วกัน อันนี้มันอาจจะไวนิดนึงนะทุกคน หนูก็ถ่ายมาแป๊บเดียวเอง โอ้แย่แล้ว มันใส่น้ำสีเหลืองแบบนี้ใช่ไหม เอาเท แค่นี้ก็จบละ อ่ะขยาวขยาว อ่ะ perfect ใส่น้ำสีฟ้า ใส่ไข่มุก ไข่มุก ใส่นิดนึง โอเค พอแล้ว ใส่น้ำเร็วเร็ว เดี๋ยวมันจะไม่พอ โอเคเด้อ เขย่าเขย่า ได้ไหมเออ perfect ก็ perfect จะให้นี้หมดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องรีบ หนูต้องยังต้องไปเรียนออนไลน์อยู่อ่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าใครเรียนออนไลน์ก็ใครเศร้าก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ โอเค โอเค แค่นั้นแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย